สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANNEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอเมริกา มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Silent Hill เมืองห่าผี เรื่องราวได้เล่าถึงครอบครัวหนึ่ง ที่ลูกสาวของพวกเขามีอาการประหลาด เธอชอบพูดละเมอถึงเมืองต้องสาปที่ปกคลุมไปด้วยสิ่งลี้ลับ พวกเขาจึงต้องหาคำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไปเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่ครอบครัวของโรส ตอนนี้เธอกับคิดชายผู้เป็นสามีกำลังออกตามหาลูกที่หายไปจากบ้าน และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะชาลอนลูกของพวกเขา ชอบละเมอในตอนกลางดึก และมักจะพูดเพ้อถึงเมืองหนึ่งอยู่บ่อยๆ โรสที่กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี เธอจึงรีบตามหาลูกนั่นเอง เธอเข้าไปในป่าพร้อมตะโกนเรียกหา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ทุกอย่างเงียบสนิท จนกระทั่งไปถึงหน้าผา สายตาของเธอก็มองไปเห็นชาลอน ที่ยืนเหม่อลอยอยู่คนเดียว หนังก็เผยให้เราเห็นว่าที่เธอยืนอยู่แบบนี้ ก็เพราะเธอเห็นภาพอีกมิติที่เกี่ยวกับเมืองใต้บาดาล และตอนนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งจ้องมองเธออยู่ ซึ่งเด็กคนนี้ก็หน้าตาคล้ายกับเธอมากๆ และจู่ๆชารอนก็หมดสติ ร่างของเธอกำลังจะตกลงหน้าผา โชคดีที่รถมาช่วยเอาไว้ทัน นั่นจึงทำให้เธอรอดตายได้อย่างหวุดหวิด และแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้รถเป็นกังวลอย่างมาก เธอจึงพยายามคิดหาทางออก โดยการจะพาชาลอนไปยังเมืองที่พูดถึง ซึ่งเมืองนั้นมีชื่อว่า Silent Hill เมืองผีในอเมริกา ที่ตั้งอยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย ว่ากันว่าที่นั่นถูกลบหายไปจากแผนที่โลก ไม่มีใครสามารถเข้าไปถึงได้ แต่รถก็ไม่สนนะครับ เธอกำลังพาชารอนออกเดินทาง และการไปในครั้งนี้คริสก็ไม่ได้ไปด้วย เนื่องจากเขาเชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์ เขาจึงอยากให้ชารอนรักษากับแพทย์สมัยใหม่มากกว่า พอเดินทางได้สักพัก รถก็ได้แวะปั๊มไปเติมน้ำมัน ซึ่งตอนนั้นเธอก็บังเอิญได้เจอกับสมุดวาดรูปที่วางอยู่เบาะหลัง พอเปิดดูก็พบว่าที่ข้างใน มันมีแต่รูปวาดที่น่ากลัว เธอจึงถามกับชารอนว่าวาดรูปพวกนี้ขึ้นมาทำไม แต่ชารอนก็ปฏิเสธนะครับ เธอบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำ ในตอนนั้นรถก็เหมือนจะโมโห เพราะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี เธอกลัวว่าจะมีเรื่องได้เกิดขึ้น เธอจึงสั่งให้ชารอนไปรออยู่บนรถ ห้ามพูดคุยกับใครเด็ดขาด ทางด้านชารอนก็รับทราบ และในระหว่างที่รถจะไปจ่ายตังค่าน้ำมัน พนักงานก็พบว่าบัตรเครดิตของเธอใช้ไม่ได้ รถก็รู้ทันที ว่าคิดเป็นคนอายัดบัตรเอาไว้ เธอจึงโทรไปอธิบายให้เขาฟัง ว่าเธอกำลังหาทางรักษาลูก ซึ่งตอนนี้คิดก็รู้แล้วนะครับ ว่าพวกเธอกำลังจะไปไหน เขาที่เป็นห่วงจึงไม่อยากให้ไป แต่รถก็ไม่ฟังเหมือนเดิม เธอบอกว่าลองเชื่อเธอสักครั้ง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่สายตาของเธอมองไปเห็นตำรวจหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวรถ เธอจึงรีบวางสายจากคิด แล้วก็เข้าไปหาลูกทันที ไซบิลหญิงที่เป็นตำรวจก็ถามว่า มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเพราะเธอเห็นว่าก่อนหน้านี้ รถเหมือนจะมีปากเสียงกับลูกนะครับ ซึ่งตามกฎหมายคุ้มครองเด็กของฝรั่ง จะเข้มงวดกว่าประเทศอื่น ถึงขั้นสามารถแยกเด็กออกจากพ่อแม่ได้เลย แต่รถก็บอกว่าไม่มีอะไร เธอกับลูกแค่จะเดินทางไปทำธุระ พอพูดจบเธอก็รีบบึงรถออกมา ไซบิลที่รู้สึกแปลกๆจึงได้ขับตาม จนเธอพบว่าเส้นทางที่สองแม่ลูกกำลังจะไป มันคือเมือง Silent Hill เธอที่เห็นจึงบอกให้ทั้งคู่จอดรถ แต่รถก็ไม่ฟังนะครับ เธอเหยียบรถหนี ไม่มีอะไรขวางทางเธอได้ แม้กระทั่งประตูทางเข้าที่ถูกล็อก เธอก็ขับฝ่าเข้าไปเลย จนเวลาผ่านไปสักพัก พวกเธอก็สามารถไปถึงเขตของเมือง Silent Hill ก็พบว่าสองข้างทางมันมีแต่ป่า บนถนนมืดสนิท ไม่มีรถขับผ่านเลยสักคัน แถมตอนนั้นวิทยุก็มีคลื่นสัญญาณแปลกๆได้แทรกเข้ามาอีกด้วย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่มีใครบางคนได้เดินมาตัดหน้ารถนะครับ รถที่มองไปเห็นจึงได้หักหลบ นั่นจึงทำให้รถของเธอเสียหลัก และพวกเธอก็สลบคาที่ พอถึงตอนเช้า รถก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง พร้อมกับเห็นว่าชารอนได้หายตัวไป เธอจึงพยายามตะโกนเรียกหา ท่ามกลางบรรยากาศขาวโพลนอย่างกับหิมะตก แต่นี่ไม่ใช่หิมะนะครับ มันคือเศษเถ้าถ่านที่ลอยคละฟุ้งอยู่ในอากาศ รถที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เธอจึงเดินไปเรื่อยๆ จนได้พบกับป้ายทางเข้า ที่บอกว่ายินดีต้อนรับสู่เมือง Silent Hill เธอที่เห็นจึงรีบเดินเข้าไป และเธอก็แปลกใจนะครับ เมื่อเธอเห็นว่าทั้งเมืองมันเงียบสนิทอย่างกับเมืองร้าง ไม่มีผู้คน ไม่มีสัญญาณมือถือ ไร้สิ่งมีชีวิตราวกับอยู่ในอีกมิติหนึ่ง นั้นจึงทำให้เธอเป็นห่วงลูกมากกว่าเดิม เธอพยายามมองหา จนเห็นว่ามีใครบางคนได้วิ่งหายไปยังข้างตึก แต่พอเธอวิ่งตามก็ไม่ทันนะครับ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่มีเสียงไซเรนได้ดังขึ้น เสียงนั้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมือง พร้อมกับบรรยากาศที่เปลี่ยนไป จากที่มีแสงสว่าง จู่ๆก็กลับกลายเป็นความมืด รถจึงรีบเอาไฟขึ้นมาจุด แล้วเธอก็เดินตามหาเด็กคนนั้น แต่ไม่รู้ว่าไปเดินอีท่าไหน จู่ๆเธอก็พบว่าสถานที่ที่เธออยู่ มันดูคล้ายกับห้องทดลอง มีทั้งเตียงผู้ป่วย กับร่างมนุษย์ที่ถูกบางอย่างเล่นงาน แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังถูกกลุ่มผีโผล่เข้ามาหลอกอีกด้วย มันพยายามจะลากเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมนะครับ เธอหนีเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง และดูเหมือนว่าพวกผีจะไม่กล้าตามเข้ามา มันสลายหายไป คล้ายกับว่าพวกมันจะกลัวบางอย่างที่อยู่ในห้องนี้ และตอนนั้นรถก็สลบไปพอดี ตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่ามันเช้าแล้ว เธอที่รู้สึกแปลกๆกับเมืองนี้ เธอจึงจะกลับออกไป แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะเธอเห็นว่าถนนมันถูกตัดขาด ข้างหน้ามีแต่เหวลึก ตกลงไปใต้สถานเดียว และในระหว่างที่เธอกำลังสับสนอยู่นั้น เธอก็บังเอิญได้เจอกับหญิงสาวปริศนา ที่มีชื่อว่าดาเรียนะครับ เธออาศัยอยู่ในเมืองนี้ โรสจึงถามว่าเห็นเด็กประมาณอายุ9 ขวบหรือเปล่า เธอทั้งพูดพร้อมกับเอารูปที่สร้อยคอให้ดู พอดาเรียได้เห็นเธอก็ควบคุมสติไม่ได้ เธอบอกว่าเด็กคนนี้คือลูกของเธอเอง โดยมีชื่อว่าเอลิซาหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน โรสที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกว่าหญิงคนนี้จะพูดไม่รู้เรื่อง จึงได้หนีออกมา ส่วนตอนนี้ทางด้านคิส เขาก็กำลังขับรถมุ่งหน้ามาที่เมือง Silent Hill เพื่อที่เขาจะตามหาลูกกับภรรยานะครับ เขาถามกับคนแถวนั้น จนได้รู้ว่าที่เมืองแห่งนี้ถูกปิด ไม่ให้ใครเข้าไป เกิดจากถ่านหินที่ชั้นใต้ดินยังลุกไหม้ทำให้ทั่วทั้งเมืองได้รับผลกระทบอย่างหนัก ชาวบ้านจึงต้องอพยพออกมา พอถ้าได้รับควันไฟนานๆ อาจส่งผลต่อระบบร่างกายจนเสียชีวิต นี่จึงเป็นสาเหตุที่มีเศษเถ้าถ่านได้ลอยคาฟุ้งนะครับ และฉากก็ได้ตัดมาที่โรส ตอนนี้เธอได้กลับมายังจุดแรก และเธอก็ได้พบกับรูปวาดที่วาดถึงโรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอจึงเดาว่าที่นั่นอาจจะมีบางอย่าง เธอพยายามติดต่อหาคิด แต่ก็ได้แค่ฝากข้อความ เธอจึงบอกว่าเธออยู่ในเมือง Silent Hill ปลอดภัยดี แต่ชารอนนั้นหายตัวไป เธอจึงอยากให้เขารีบมาช่วย พอพูดจบเธอก็พยายามสตาร์ทรถ แต่สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไซบิลได้เข้ามา เธอจับรถใส่กุญแจมือ ทางด้านรถก็พยายามอธิบาย ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรลูก ลูกของเธอหายตัวไป แต่ไซบิลก็ไม่สน เธอบอกว่าไปให้ปากคำที่โรงพัก จากนั้นไซบิลก็พยายามเรียกหากำลังเสริม แต่ก็ไม่มีใครตอบรับนะครับ จะขับรถออกมาก็สตาร์ทไม่ติด ส่วนรถของเธอก็พังอยู่ข้างทาง เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ เธอจึงต้องพารถเดินเท้ากลับออกมา ฝ่าดงเศษเถ้าถ่านที่ลอยคละฟุ้งอยู่ตามอากาศ แต่เดินยังไม่ทันจะถึงไหน พวกเธอก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเห็นว่าถนนที่เข้ามา มันได้กลายเป็นเหวขนาดลึก ไซบิลที่เหมือนจะรู้บางอย่าง เธอจึงบอกว่าให้รีบไปที่หออัคคีภัย ที่นั่นมีสัญญาณมือถือ เราจะสามารถขอความช่วยเหลือได้ แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะตอนนั้นพวกเธอถูกตัวประหลาดเข้ามาเล่นงาน มันพ่นน้ำสีดำออกมา โชคดีที่ไซบิลมีหมวกกันน็อกมารับเอาไว้ เธอจึงไม่เป็นอะไร แต่หนังก็เผยให้เราเห็นว่า น้ำสีดำอันนี้มันสามารถย่อยหมวกกันน็อกได้เลยนะครับไซบิลที่เห็นจึงได้จัดการกับตัวประหลาด ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่รถได้แอบวิ่งหนีออกมา เธอมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน เพื่อที่เธอจะตามหาลูก และตอนนั้นทางด้านคิด เขาก็ได้เจอกับสารวัตรโทมัส ที่เข้ามาดูเหตุการณ์ เขาจึงเล่าให้ฟังว่า ภรรยากับลูกของเขา ได้เข้าไปที่เมือง Silent Hill เขาจึงอยากให้สารวัตรช่วยตามหาพวกเธอ ทางด้านสารวัตรก็รับปาก เขาพาคิสขับรถไปทั่วเมือง แต่ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ในตอนนั้นบรรยากาศในเมืองดูปกติ ไม่มีเศษเถ้าถ่านเหมือนกับตอนที่รถอยู่ และตอนนี้ทางด้านรถ เธอก็ได้เจอกับไฟฉาย ที่พอจะช่วยส่องแสงสว่าง เธอออกตามหาชารอน จนได้พบกับเสียงที่คล้ายกับเด็กวิ่ง แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังเห็นว่าที่โต๊ะนักเรียน มันได้มีรอยมือถูกประทับอยู่ ด้วยความสงสัยเธอจึงได้เปิดดู ก็พบว่าโต๊ะนักเรียนอันนี้ มันเป็นของเอลิซา น่าจะเป็นลูกสาวของดาเรียที่พูดถึง แต่ขณะเดียวกัน รถก็เห็นเงาของเด็กที่วิ่งหายออกไปจากห้อง ด้วยความที่ไม่ไกลกันมากนัก เธอจึงรีบวิ่งตาม ก็พบว่าเด็กคนนั้นได้เข้าไปในห้องน้ำ แต่ก็น่าแปลกนะครับ เมื่อเธอเดินดูจนทั่วแล้ว กลับไม่พบว่ามีใครอยู่ที่นี่เลย เธอก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แค่นั้นยังไม่พอ เมื่อเธอเดินมาถึงห้องสุดท้าย สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าในนั้น มันมีร่างของใครบางคน ได้ถูกตึงด้วยลวดหนาม แถมในปากของเขาก็มีบางอย่างได้ยัดเอาไว้ รถที่ล้วงมือเข้าไปเอา เธอก็จะรีบกลับออกมา แต่บังเอิญตอนนั้น เธอก็เห็นว่ามีกลุ่มคนปริศนาได้มาเจอเธอ เธอที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบล็อกประตูนะครับ ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็จะพังประตูเข้ามา แต่จู่ๆทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อนกในกรงที่พวกเขาพกมาด้วย มันได้ร้องผิดปกติ คล้ายเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง กลุ่มคนพวกนั้นจึงได้กลับออกไปทันที และผ่านไปไม่นาน เสียงไซเรนก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความมืดที่เข้ามาปกคลุม รถก็จำได้ว่าเสียงเตือนแบบนี้ มันคล้ายกับครั้งแรกที่เธอเจอ เธอจึงรีบส่องไฟดูรอบๆ ก็พบว่าตามฝาผนัง มันกลายเป็นห้องสนิม ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป เหมือนกับว่าอยู่คนละมิติ และตอนนั้น ร่างของชายที่ถูกลวดตึงก็ได้คลานออกมา รถที่เห็นก็ไม่อยู่แล้วนะครับ เธอวิ่งอย่างสุดชีวิต จนได้มาเจอกับกลุ่มคนปริศนา ที่กำลังถูกฝูงแมลงรุมกัดกิน เธอที่ตกใจจึงรีบวิ่งหนี แต่ก็พบว่ามีตัวประหลาดได้ตามเธอมาเหมือนเดิม เธอจึงวิ่งมาหยุดที่หน้าตู้ล็อกเกอร์ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่คิดได้มาที่นี่นะครับ แต่พวกเขาก็มองไม่เห็น คล้ายกับอยู่คนละมิติ คิสที่พอจะสัมผัสได้ เขาก็บอกกับโทมัส ว่าเขาได้กลิ่นน้ำหอมของโรส เธอต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ แต่โทมัสก็ไม่เชื่อ เขาบอกให้คิดรีบสวมหน้ากาก เพราะบางทีกลิ่นควันจากเถ้าถ่าน อาจจะทำให้เขาเห็นภาพหลอนก็ได้ และตอนนั้นทางด้านโรส เธอก็กำลังจะถูกฝูงแมลงเข้าเล่นงานนะครับ โชคดีที่ไซบิลได้เข้ามาช่วยเอาไว้ จนเวลาผ่านไปสักพัก ทุกอย่างก็ได้หายไป ไซบิลที่เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรก เธอก็งงมากๆ เธอบอกว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น โรสก็พยายามบอกให้เธอตั้งสติ และก็รีบตามหาชารอนให้เจอ เธอพูดพร้อมกับเอาบางอย่างให้ดู ซึ่งสิ่งนั้นมันคือท่อนไม้ ที่อยู่ในปากของชายในห้องน้ำ มันถูกเชื่อมโยงไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง พอไซบิลได้เห็น เธอก็รีบพารถไปที่นั่นทันที ซึ่งมันก็ทำให้พวกเธอ ได้เจอกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าแอนนา แอนนากำลังต่อว่าดาเรีย กล่าวหาว่าเธอคือแม่มด และที่แอนนาพูดแบบนี้ คือเธออยู่ในลัทธิหนึ่ง ที่ถูกควบคุมโดยอิซาเบลลา นั่นหมายความว่าที่นี่ยังมีคนอยู่อีกนะครับ เธอเล่าว่าอิซาเบลลาช่วยให้ทุกคนปลอดภัย ต่อต้านพวกนอกรีต หยุดไม่ให้เกิดวันสิ้นโลก แต่ยังไงก็ตาม โรสก็ไม่ได้สนใจนะครับ เธอต้องการแค่มาตามหาลูก แอนนาก็บอกว่าถ้าเด็กคนนั้นมีศรัทธา ก็อาจจะมีชีวิตรอดได้ เธอทั้งพูดพร้อมกับเก็บของเข้าในกระเป๋า ในตอนนั้นรถก็เห็นว่าที่พื้น มีสัญลักษณ์บางอย่างได้ถูกเขียนเอาไว้ เธอจึงถามว่านี่คืออะไร แอนนาก็เล่าให้ฟัง ว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียว การมีศรัทธา ทุกตึกในเมืองจึงมีสัญลักษณ์พวกนี้ และจู่ๆไซบิลก็ได้เจอกับแท่งกุญแจ คล้ายกับที่ของรถได้มานะครับ เธอจึงเดินไปดูที่ล็อกเกอร์ ก็พบว่าในห้อง111มันมีกระดาษวาดรูปได้ถูกวางเอาไว้ พวกเธอจึงคิดว่าที่ห้องนี้แหละ น่าจะมีเบาะแสที่ช่วยตามหาชารอน และตอนนี้ทางด้านคีธเขาก็ได้แอบเข้าไปในบริษัทเก็บเอกสารนะครับ เพื่อที่เขาจะค้นหาข้อมูล เกี่ยวกับประชากรที่อยู่ในเมือง Silent Hill จนเขาได้พบกับข้อมูลของเอลิซาลูกสาวของดาเรีย ที่มีหน้าตาคล้ายกับชารอนมากๆ เขาที่สงสัยจึงได้โทรไปถามสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เขาเคยไปรับชารอนมาเลี้ยง นั่นหมายความว่าชารอน ไม่ใช่ลูกของพวกเขาจริงๆนะครับ เธอคือลูกบุญธรรมนั่นเอง และฉากก็ได้ตัดมาที่โรสตอนนี้พวกเธอกำลังตามหาห้อง111ทีแรกหายังไงก็หาไม่เจอ เนื่องจากมันถูกซ่อนอยู่หลังรูปวาด พอพวกเธอเข้าไปข้างใน ก็พบว่าห้องนั้นมันสามารถข้ามไปอีกตึกหนึ่งได้ และจู่ๆรถก็ได้เจอกับเอลิซาที่มาปรากฏตัวให้เห็น แต่ยังไม่ทันจะคุยอะไรกัน ไฟก็เกิดลุกไหม้ทั่วร่างของเธอ แล้วเธอก็หายตัวไป ไซบิวที่เข้ามาเจอ เธอก็ถามกับรถว่ามีอะไรหรือเปล่า รถก็บอกว่าเมื่อกี้นี้ เธอเห็นลูกสาวของดาเรีย เธอเป็นคนนำเรามาที่นี่ และเธอก็คือคนที่เดินมาขวางหน้ารถตอนที่เข้ามา แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ ฝูงนกก็ได้บินผิดปกติ แอนนาจึงบอกให้ทุกคนรีบออกมาจากตึก โดยเธอพาพวกรถไปยังโบสถ์ที่อาศัยอยู่ ซึ่งตอนนั้นพวกเธอก็เห็นว่ายังมีหลายคน ที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้นะครับ พวกเขาวิ่งเข้าไปในโบสถ์แต่ต่างกับดาเรียที่เดินสวนออกมา ดาเรียได้บอกกับไซบิล ว่าอย่าเข้าไปในนั้นเด็ดขาด อย่าไปอยู่กับพวกหลอกลวง ระวังจะโดนคำสาป โรสก็ได้บอกกับดาเรีย ว่าเธอเห็นเอลิซาเธอไม่ได้หายตัวไป แต่เธอตายไปแล้วต่างหาก โรสจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ยังไม่ทันจะตอบ ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ จากท้องฟ้าที่สว่างจ้า ตอนนี้ก็กลับกลายเป็นความมืด โรสกับไซบิลจึงรีบเข้ามาข้างใน ส่วนแอนนาก็เข้ามาไม่ทัน เธอจึงถูกตัวประหลาดเล่นงานจนตาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้พวกโรสถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ทุกคนพยายามไล่ให้พวกเธอออกไป และด้วยความที่ชนลมุนสร้อยคอของโรสก็หลุดออก โดยคนที่เก็บได้ก็คืออิซาเบลล่า ทางด้านโรสจึงพยายามอธิบาย ว่าพวกเธอแค่อยากมาตามหาลูกเท่านั้น อิซาเบลล่าที่เดินเข้ามา ทุกคนที่เห็นก็ต่างนิ่งเงียบ เพราะอิซาเบลล่าคือคนควบคุมที่นี่ ส่วนทางด้านคริส ตอนนี้เขาก็ได้ไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อจะถามถึงเรื่องของชารอน ว่าทำไมถึงมีหน้าตาคล้ายกับเด็กที่อยู่ในรูป ทั้งที่รูปนี้ถ่ายไว้เมื่อ 30 ปีก่อน แต่ซิสเตอร์ก็ไม่ยอมพูดนะครับ แถมเธอยังแจ้งให้โทมัสมาจับตัวของเขาออกไปอีกด้วย จนกระทั่งถึงกลางดึก พอคริสเริ่มใจเย็นลง โทมัสก็เผยให้รู้ว่า เด็กคนนี้คือเอลิซา เธอตายในคืนไฟไหม้ที่ Silent Hill แต่ดูเหมือนโทมัสจะไม่บอกทุกอย่างนะครับ เขาบอกแค่ว่าที่นั่นมีลัทธิประหลาด เขาจะรับหน้าที่จัดการมันเอง และฉากก็ได้ตัดมาที่โรส ตอนนี้พวกเธอกำลังถูกอิซาเบลล่าสอบสวน โรสก็อธิบายว่า พวกเธอเข้ามาตามหาลูกที่หายไป พออิซาเบลล่าได้ยิน เธอก็บอกว่ามีเพียงซาตานที่รู้ ว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่ไหน และแน่นอนว่าการจะเข้าไปพบกับซาตาน ไม่มีใครเคยรอดชีวิตออกมา ไซบิลที่รู้สึกว่ามันแปลกๆ เธอจึงชวนโรสไปจากที่นี่นะครับ แต่โรสก็ลังเล พอตอนนั้นอิซาเบลล่าบอกว่า บางทีถ้ารถมีศรัทธา อาจจะรอดออกมาก็เป็นได้ รถจึงตัดสินใจจะไปที่นั่น ซึ่งมันเป็นตึกหลังใหญ่ที่มีห้องอยู่มากมาย อิซาเบลล่าได้พารถไปจำแผนที่ โดยเธอบอกว่าที่ห้อง B151 นั่นแหละคือห้องของซาตาน และก่อนที่จะเข้าไป พวกเขาก็ได้มอบไฟฉายให้กับโรส พร้อมกับบอกว่าแสงนี่แหละจะช่วยให้เธอเห็นทาง แต่ข้อเสียคือมันจะดึงดูดบางอย่างเข้ามาหา ทางด้านโรสก็รับทราบนะครับ ขณะเดียวกัน อิซาเบลล่าก็จะเอาสร้อยคืนให้กับโรส แต่พอเธอมองไปเห็นรูปของชารอน เธอจึงบอกว่านี่คือแม่มด พอหน้าตาของชารอนคล้ายกับเอลิซามากๆ นั่นจึงทำให้พวกเขาได้เข้าต่อสู้กัน ไซบิลจึงดึงตัวของโรสไปส่งอย่างลิฟต์ ส่วนเธอก็รับมือกันพวกนั้น แต่ก็สู้ไม่ไหวนะครับ นั่นจึงทำให้เธอถูกเล่นงานจนน่วม ส่วนทางด้านรถที่ลงมาถึงข้างล่าง เธอก็รีบเดินไปตามแผนที่ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆเธอก็บังเอิญได้พบกับกลุ่มผี ที่มายืนขวางทางเอาไว้ ซึ่งกลุ่มผีพวกนี้เวลาโดนแสง มันจะมีชีวิตนะครับ รถที่จับทางมันได้ เธอก็รีบดับไฟ แล้วเธอก็ค่อยๆเดินผ่านพวกมัน แต่ไม่รู้ว่าไปเดินอีท่าไหน เธอดันไปเหยียบเล็บขบของผี มันจึงโกรธและพยายามเล่นงานเธอ โชคดีที่มันมองไม่เห็น เธอจึงหนีรอดออกมาได้ เธอวิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง และจู่ๆหนังก็เผยให้เราเห็นว่า แท้ที่จริงแล้วการมาที่นี่ มันเป็นแผนของเอลิซานะครับ เธอแสดงให้รถเห็นภาพในอดีต ตอนที่เธอถูกเพื่อนๆกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เนื่องจากดาเรียท้องไม่มีพ่อ นักเรียนทุกคนจึงสาปแช่งเธอ เธอที่ทนไม่ไหวจึงวิ่งไปหลบในห้องน้ำ แต่ข้อซ้ำกำซัดอะไรก็ไม่รู้ เธอบังเอิญได้เจอกับภารโรงที่มีชื่อว่าโคลิน เขาบังคับขืนใจเธอ แต่ถึงอย่างนั้นดาเรียก็ไม่ว่าอะไร ไม่มีใครช่วยเธอได้ จนเธอได้มาพบกับอิซาเบลลา หญิงที่เป็นพี่สาวของดาเรีย ที่ดูเหมือนจะมาช่วยเหลือ แต่ไม่ใช่นะครับ อิซาเบลล่านี่แหละ คือคนที่ควบคุมลัทธินอกรีต จับคนมาบูชายัญ อ้างว่าการชำระด้วยไฟ จะช่วยกำจัดความชั่วร้ายจากแม่มดได้ ทุกคนที่อยู่ในลัทธิก็เชื่อฟังเธอนะครับ และแน่นอนว่าเอลิซาก็ถูกจัดการ ทางด้านดาเรียก็พยายามเข้ามาช่วย โดยเธอมากับสารวัตรโทมัส ซึ่งตอนนั้นขั้นตอนก็ผิดพลาดพอดี พอเชือกที่ใช้มัดร่างของเอลิซาได้หลุดออก ส่งผลให้ไม้ตึงไปโดนเตาถ่านจนล้มลง แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ ทุกคนจึงวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน ส่วนเอลิซาก็ถูกช่วยออกมาได้ แต่สภาพของเธอก็ไม่สู้ดีมากนัก เธอจึงเก็บความแค้นเอาไว้ในใจ จนมันกลายเป็นแรงอาฆาต ในตอนนั้น เอลิซาก็เผยให้รถเห็นว่า ในห้องที่เธออยู่ มันมีร่างของหญิงสาวที่โดนไฟลวกได้นอนอยู่นะครับ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือร่างจริงของเอลิซานั่นเอง ส่วนเด็กที่เราเห็นมาตลอด นั่นคือร่างมืดที่เอลิซาสร้างขึ้นมา เพื่อตามล้างแค้นโดยเฉพาะ และเอลิซาก็เผยให้รู้อีกว่า ชาลอนน่ะไม่ใช่ลูกของโรส เพราะแท้ที่จริงแล้ว เธอคือส่วนดีที่เหลือของเอลิซา นั่นจึงทำให้ใบหน้าของพวกเธอได้เหมือนกัน และที่ชาลอนปลอดภัยมาตลอด ไม่ถูกพวกลัทธินอกรีตจัดการ ก็เนื่องจากร่างมืดของเอลิซาได้นำชารอน ไปฝากไว้ที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า รอให้ครบอายุ 9 ปี จึงจะสามารถกลับมารวมผนึกเพื่อล้างแค้นได้ พอพูดจบ เอลิซาก็ได้ขอใช้ร่างของโรส เป็นตัวนำพาเธอเข้าไปยังโบสถ์เพื่อแลกกับการคืนชารอนมาให้ โดยเธอบอกว่าชารอนปลอดภัยดี แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับ เพราะตอนนี้พวกอิซาเบลล่าได้ตามไปเจอชารอนแล้ว และพวกเธอก็จะรีบจัดการ ก่อนที่เอลิซาจะมาเจอ โดยพวกเธอเล่นงานไซบิลเป็นคนแรก แต่พอถึงคิวของชารอน โรสก็ได้เข้ามาพอดี เธอพยายามพูดความจริงให้กับทุกคนฟัง เธอบอกว่าอิซาเบลล่านี่แหละ เป็นคนคอยปั่นประสาทพวกเขา ให้หันมานับถือลัทธินอกรีต และด้วยความที่กลัวว่าความจริงจะหลุด อิซาเบลล่าก็ได้จัดการกับโรสนะครับ แต่เธอก็ไม่ตาย และพอเลือดของเธอได้หยดไปโดนพื้นของโบสถ์ ทุกอย่างก็กลายเป็นโลกของเอลิซา เธอเผยให้ทุกคนเห็นร่างที่ถูกทรมาน และสุดท้ายเอลิซาก็แก้แค้นได้สำเร็จ จากนั้นเธอก็คืนชาลอนให้กับโรส ส่วนทางด้านดาเรียก็รอดตายได้แบบงงๆ เธอถามว่าทำไมเธอไม่ถูกจัดการ ทั้งๆที่เธอไม่สามารถดูแลลูกได้ โรสก็บอกว่าคุณคือแม่ของเธอ เธอเชื่อว่าแม่คือพระเจ้าในสายตาของลูก ดาเรียที่ได้ยินก็เข้าใจนะครับ พอทุกอย่างจบลง โรสก็ได้พาชารอนกลับมาที่บ้าน แต่พอเปิดประตูเข้าไป พวกเธอก็พบว่าในบ้านไม่มีใคร ทุกอย่างเงียบสนิท แถมยังมีหมอกสีขาวลอยฟุ้งอยู่เต็มไปหมด และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะด้านมืดของเอลิซายังไม่ยอมให้พวกเธอกลับออกมานะครับ เอลิซาเห็นว่ารถเป็นแม่บุญธรรมที่ดี เธอจึงแฝงอยู่ในร่างของชารอน เพื่ออยากได้รถมาเป็นแม่เสียเอง นี่จึงเป็นสาเหตุที่รถติดอยู่ในดงหมอก ไม่สามารถกลับออกมาได้ ทางด้านคิดที่รออยู่ในบ้าน เขาก็พบแค่ประตูที่ถูกเปิดออก แต่ไม่เห็นมีใครได้เดินเข้ามา และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังได้เล่นกับบรรยากาศที่ดูอึมครึม ภาพเมืองหมอกกับเสียงไซเรนที่ชวนขนหัวลุก ติดอย่างเดียวคือเนื้อเรื่องบางช่วง ซับซ้อนและดำเนินช้าเกินไป นั่นจึงทำให้หนังดูเอื่อยๆ แถมตอนจบ หนังยังได้ทิ้งปริศนาเอาไว้ ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ